คุณอยากรู้ไหมครับว่าวันนี้พลังงานไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณนะครับในดวงรายวัน สวัสดีครับมาเช็คดวงรายวันผ่านพลังงานไพ่ยิปซีประจำวันอาทิตย์ที่ 8 มิถุนายน 2568 นะครับวันนี้นะครับจะตรงกับวันขึ้น 13 ค่ำเดือน 7 ปีมะเสงงูเล็กนะครับชนะสามนุษย์ผู้ชายนะครับ วันนี้ก่อนที่จะไปรับฟังดวงรายวันนะครับ เลขนำโชคสีนำโชคนะครับ ใครที่ชมคลิปนี้ทางแพลตฟอร์มต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น TikTok นะครับหรือว่าบ้านเขียวบ้านแดงอะไรก็ว่าไปนะครับ บ้านฟ้าอะไรเงี้ยนะ ช่วยกด save กดหัวใจกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นสะพานบุญและเป็นธรรมทานคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานบวกๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์ ใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ดีให้คอมเมนต์ว่าน้อมรับพลังงาน แต่ถ้าใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ไม่ดีให้คอมเมนต์ว่า ขอเคลียร์พลังงาน นะครับผม ดูดวงส่วนตัวมีค่าใช้จ่ายที่ 599 บาท เป็นค่าบูชาครูนะครับผม นะใครสนใจสามารถโอนเงินจองคิวไว้ทาง inbox ของ TikTok หรือทุกๆแพลตฟอร์มที่คุณรับชมเอาไว้ได้เลยนะครับ สีนำโชคดึงดูดการเงินในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นสีส้มนะดึงดูดโชคลาภด้วย สีที่ดึงดูดในเรื่องของความรักจะเป็นสีเขียว สีที่ดึงดูดในเรื่องของการอุปถัมภ์เสริมดวงก็คือสีส้มและสี เหลืองอ่อนนะครับผมส่วนสีที่ห้ามใช้วันนี้จะเป็นสีฟ้านะเลขนำโชคของวันนี้นะครับ ซึ่งคำนวณตามหลักมหาทักษะแล้วนะครับ ก็จะเป็นเลข 1 เลข 5 เลข 4 เลข 3 เลข 8 และเลข 9 นะครับผม สาธุพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดนะครับ ใคร ชมจนจบกดไลค์กดหัวใจกดแชร์นะกด Subscribe นะครับ กดติดตามให้กับอาจารย์เนี่ยขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับนะได้รับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตอ่ะท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ครับผม โอเค นะได้ไพ่3ถ้วยกิจการงานของคุณในวันนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าสิ่งที่คุณเหนื่อยมาทำงานมาสู้มาวันนี้จะประสบความสำเร็จจะได้เฉลิมฉลองนะครับ การเงินก็เช่นกันนะครับ วันนี้นะ การเงินคุ้มค่ากับการลุยการลงทุนนะครับ สุขภาพนะครับ วันนี้ต้องออกกำลังกายบำรุงร่างกายกันด้วย ความรักคนโสดนะครับ ในวันนี้คุณต้องมุ่งมั่นในความรักของคุณให้ดีๆนะครับ อย่าไปโลเล อย่าไป มีคนโน้นคนนี้เข้ามาเพิ่มเติมมันจะมีปัญหานะครับ คนที่มีคู่นะครับ วันนี้ความรัก happy มีความสุขรู้จักขอบคุณ คนใกล้ๆตัวคนที่เขารักคุณด้วยนะครับ วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้นะครับ พระปางถวายเนตรไปบริจาคโลหิตนะครับ ไปทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์เพื่อเป็นการต่อโชคลาภต่อดวงชะตา ท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ วันนี้ได้ไพ่โอ้โหเดี๋ยว Temperance วันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะครับอาจจะต้องมีการเดินทางนะครับนะไม่ค่อยอยู่นิ่งมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆนะครับการเงินก็เช่นกันวันนี้นะครับจะลงทุนต้องมีการวางแผนล่วงหน้าให้ดีๆนะครับ สุขภาพนะระวังเรื่องการอดหลับอดนอนเวียนหัวน้ำในหูไม่เท่ากันความรักคนโสดนะครับวันนี้อาจจะได้ข่าวดีนะครับในเรื่องของความรักอาจจะได้เจอกันในโซเชียลอะไรเงี้ยการ คนที่มีคู่นะครับช่วงนี้นะก็ ความรักยังไม่ค่อยมั่นคงนะครับอย่าไปเชื่อคนอื่นมากนักนะต้องดูแล เอาใจใส่คนที่ รักเราให้ดีที่สุดนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้ พระปางห้ามญาตินะครับแล้วก็นะถวายน้ำนะครับที่หิ้งพระด้วยนะไปปล่อยปลาสัก15ตัวก็จะโชคดีท่านที่เกิดในวัน อังคารครับ วันนี้ได้ไพ่6ถ้วยกิจการงานของคุณนั้นนะครับมักจะได้รับสิ่งดีๆเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับนะจะมีผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์ช่วยเหลือการเงินก็เช่นกันวันนี้ถ้าคุณเดือดร้อนการเงินจะมีผู้ใหญ่มาอุ้มชูอุปถัมภ์ทำให้การเงินดีขึ้นนะครับสุขภาพนะครับวันนี้นะให้ระวังในเรื่องของอาการเจ็บคอหรือนะครับนะทานน้ำน้อยความรักคนโสดคุณจะได้เจอคู่ที่ต่างวัยคนที่มีคู่วันนี้ความรัก แฮปปี้นะครับนะสมบูรณ์แบบมีความสุขนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางไสยญาตินะครับอย่าลืมไปถวายสังฆทานนะครับอันมีน้ำฉันน้ำใช้ไปเติมน้ำมันตะเกียงถวายค่าน้ำค่าไฟวัดกันด้วยเพื่อต่อโชคลาภนะครับท่านที่เกิดในวัน พุธกลางวันและกลางคืนนะครับวันนี้ได้ไพ่สี่ไม้เท้านะครับกิจการงานของคุณนั้นดูสมบูรณ์แบบวันนี้งานมาดีครับการเงินก็เช่นกันวันนี้มีฐานะที่มั่งคั่งร่ำรวยนะครับสุขภาพนะครับวันนี้แข็งแรงให้มันออกกำลังกายกันบ่อยๆนะครับความรักคนโสดวันนี้นะครับก็จะได้พบคู่ที่ถูกอกถูกใจนะครับสมบูรณ์นะสมหวัง คนที่มีคู่วันนี้ความรักแฮปปี้มักจะ มีความสมบูรณ์แบบในชีวิตคู่วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้ พระปางอุ้มบาทนะครับถ้าเป็นพุธกลางวันพุธกลางคืนให้ไหว้พระปางป่าเรไรอย่าลืมนำผลไม้นะครับพวกมะม่วง นะครับอะไรพวกนี้ไปถวายพระนะก็จะดึงดูดโชคลาภได้อย่างดีเลยท่านที่เกิดในวัน พฤหัสบดีครับวันนี้ได้ไพ่ The Tower กิจการงานของคุณนั้นวันนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของการทะเลาะหรือการมีปากเสียงนะครับ นะแต่ก็อย่าไปเครียดจนมากเกินไปนะครับวันนี้ถ้ามีสิ่งใดที่มันพังทลายไปก็อาจจะต้องมีการเริ่มต้นใหม่และได้สิ่งที่ดีกว่าการเงินก็เช่นกันวันนี้อย่าเพิ่งลงทุนนะครับเก็บเงินเอาไว้ก่อนนะสุขภาพนะครับวันนี้ให้ระวังอุบัติเหตุนะครับจากฟืนไฟหรือตกจากที่สูงความรักคนโสดนะครับวันนี้ให้ระวังการมีปากเสียงนะครับหรือว่าจะมีอุบัติเหตุทางด้านความรักต้องระวังหน่อยนะครับคนที่มีคู่นะครับให้ระวังการมีปากมีเสียงกัน นะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภต้องไหว้พระปางสมาธินะครับและวันนี้ต้องนิ่งให้มาก นิ่งให้เป็นเย็นให้ได้นะฮะแล้วก็นะทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์นะครับนะพระสงฆ์อาพาธก็จะดีเลยวันนี้นะครับ จะได้เสริมโชคลาภนะครับผมโอเคท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับ ได้ไพ่เดวิลวันนี้กิจการงานของคุณต้องระมัดระวังในเรื่องของ การจะถูกหลอกนะครับจะทำธุรกิจอะไรนะครับวันนี้หยุดไว้ก่อนเลยนะครับนะทำคนเดียวดีกว่านะอย่าไปหุ้นกับใครนะครับการเงินก็เช่นกันวันนี้การลงทุนมีความเสี่ยงนั้นหยุดลงทุนไปก่อนสุขภาพนะครับวันนี้ให้ระวังในเรื่อง คอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์นะครับผมนะพวกไขมันอุดตันหรือว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องโรคทางเพศความรักคนโสดนะครับวันนี้ให้ระวังความรักที่ไม่เปิดเผยหรือเป็นแบบแนว one night stand นะครับมันจะไม่ยืนยาวคนที่มีคู่นะครับให้ระมัดระวังในเรื่องของคนที่จะมายุแย่ทำให้ครอบครัวของคุณนั้นแตกแยกกันต้อง ใจหนักแน่นหน่อยนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้หมั่นสวดมนต์ไหว้พระนะครับนะถ้ามีน้ำมนต์อยู่กับบ้านผสมน้ำมนต์อาบด้วยก็จะยิ่งดีนะเพื่อที่จะเปิดโชคลาภเปิดทางสิ่งไม่ดีออกไปนะครับนะดึงดูดโชคลาภดีๆเข้ามานะครับท่านที่เกิดในวัน เสาร์ครับ วันนี้ได้ไพ่ สามถ้วยวันนี้กิจการงานของคุณนั้นจะได้รับนะความสำเร็จนะสิ่งที่เหนื่อยมาก็คุ้มในเรื่องของการทำงานนะครับการเงินก็เช่นกันวันนี้คุณควรจะนะครับภูมิใจในสิ่งที่คุณทำได้การเงินดีครับสุขภาพนะครับหมั่นออกกำลังกายดูแลกันดีๆนะครับนะความรักคนโสดนะครับวันนี้นะจะมีความรักที่สมหวังแต่ก็นะครับอย่าโลเลอย่ามีสองใจนะจะมีปัญหาได้นะครับคนที่มีคู่ครับช่วงนี้นะฮะ ที่ฝ่าฟันกันมาก็จะประสบความสำเร็จเพราะเป็นไพ่แห่งการเฉลิมฉลองวันนี้นะครับขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางนาคปรกนะครับและไปขอพรกับพระพิฆเนศนะครับ มันขอบคุณนะครับทุกอุปสรรคและปัญหาที่เข้ามาในชีวิตของคุณชีวิตคุณก็จะดีขึ้นนะครับนะโอเคขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนนะครับต้องขออภัยที่ วันหนึ่งลงคลิปบ้างไม่ลงคลิปบ้างเพราะอาจจะเกิดจากอาจารย์อัดคลิปแล้วมันไม่ดังนะครับอันนี้ก็จะเสี่ยงดวงดูนะว่า คลิปนี้ดังไหมนะครับถ้าดังเนี่ยนะฮะก็ได้ออกถ้าไม่ดังก็ต้องอัดใหม่ บางวันอาจารย์อัดถึง 2-3 รอบนะครับนะต้องขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านที่ยังไม่ทิ้งกันไปไหนนะครับนะขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาตลอดนะครับระยะเวลา3 ปีเข้าปีที่ 4 แล้วนะครับสวัสดีนะครับ